สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ กับอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีผ่านไพ่ยิปซีของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ค่ะ
สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำขึ้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวตนของคุณจะเป็นยังไง การงาน การเงิน ความรัก และผลสรุปโดยรวมของคุณในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไร อ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
มาเลยค่ะ คุณพฤกษ์
โอเคค่ะ
คุณพฤกษ์เดือนนี้จะเป็นอย่างไรคะ
ถอยไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะเชิญค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนการเงินของเขาคุณอ้อย
อือฮึ
อัศวินไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
ไปไหนคะเนี่ย ขี่ม้าไปด้วย
การเดินทางแน่นอนนะคะ
<laughs> ใช่ แล้วก็สี่ถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
คือดาวพุธเนี่ยเลขสี่เนี่ยทับตัวอยู่ในเวลานี้
ค่ะ
อืม สัมพันธ์กับเรือนการเงินด้วย
อ่าฮะ
เดือนนี้เป็นเดือนการเงินของคุณด้วยคุณพฤกษ์เพราะฉะนั้นเดือนนี้มีอะไรดีๆในเรื่องการเงินแล้วการงานแน่นอน
ค่ะ
เพราะดาวประจำเดือนการงานคือดาวราหูแล้วมากุมอยู่ในเรือนการเงิน
อือฮึ
ซึ่งจะบอกว่าการงานกับการเงินสัมพันธ์กันจนถึงกันยา
จะไปไหนเสียล่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่าการงานกำลังจะทับตัวในเดือนกันยา
อืม
ซึ่งส่งผลให้ตัวคุณเนี่ยนะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าจากนี้ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จ เพียงแต่ว่าคุณจะทำไหม
อืม
เพราะว่าเขาดื้อมากๆ คุณอ้อยเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ดื้อมากหรอก ก็แค่ดื้อที่สุดใน สิบสอง ราศี
ใช่ แล้วตอนนี้คือดาวศุกร์กับดาวพุธทับตัว
ค่ะ
จะบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยนะ เป็นในเรื่องของตัวเอง ทับตัวเป็นเกษตร
อืม
แล้วการเงินก็ทับตัว
ค่ะ
ไม่ทำในเวลานี้แล้วไปทำในเวลาไหน อืม
perfect timing แล้วค่ะ เอาเวลานี้แหละอืม
ใช่ถึงบอกว่าเนี่ยเปิดมาเนี่ยคือคุณต้องทำให้บ่งบอกว่าคุณต้องทำ
อือฮึ
เนี่ยมีอะไรเข้ามาดีๆเนี่ยคุณก็ไม่ทำ ดื้อ ยังดื้ออีก อืมต้องเรียกมาคุยเป็นการส่วนตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> นะ งั้นเรามาดูการงานกันว่าเป็นอย่างไร
การงานของคนลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนะคะ
ค่ะ การงานนะคะ สิบดาบค่ะ
ค่ะ
การงานแบบเขาเรียกได้ว่ามิดเลยนะ สิบเนี่ยมิดแล้ว
ค่ะ
สิบเอ็ดไม่มีแล้ว คือเรียกได้ว่างานหนักมาก แล้วก็สามดาบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สิบสามนะคะ ช่างกิโลไปเลยค่ะ คุณน้อย
ค่ะ
<laughs> คือการงานค่อนข้างที่เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่การงานกับการเงินสัมพันธ์กัน
อือฮึ ค่ะ
แต่ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อนิดนึง คือเนี่ยมีอะไรเข้ามาเนี่ยก็ คิดก็ชั่งใจก็อะไรยังไม่ทำในเวลานี้ส่งผลให้การงานเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบางสิ่งบางอย่าง
อืม อืม ค่ะ
เกิดขึ้นแล้วดาวการงานเนี่ยจริงๆแล้วสัมพันธ์กับการเงินแบบนี้ด้วย
อืม
ดาวอังคารมาอยู่ในเรือนลาภะเลขสาม
ค่ะ
ดาวอังคารมาจากเรือนปัตตานีคือคู่มีคนมาช่วยเหลือในเรื่องการงานก็ยังไม่อยากจะทำเลยอะ่ะเออทำให้แบบเหมือนการงานคุณเนี่ยนะเรียกได้ว่ามันเยอะมันหนักมันหนักจนเนี่ยเขานอนเลยคือมันหนักจริงๆเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนการเงินที่การงานหนักมาก
อืม อืม ค่ะ
การงานคุณต้องกระเตื้องแล้วนะคุณพึกคุณต้องทำแบบชนิดที่ว่าทำตลอดเวลาแล้วแหละตอนนี้มันเลยจะส่งผลให้ไพ่เตือนออกมาว่าเดือนมิถุนาคุณไปทำงานให้มากๆแล้วเงินในกระเป๋าจะตุง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อืม
เรามาดูการเงินสิคะ การเงินของคนลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนค่ะ
การเงินคุณได้ราชินีไม้เท้าค่ะ
ค่ะ
ราชินีมีภาระมีหน้าที่มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะด้วยนะ
ค่ะ
แต่มาได้เด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าคือความมั่นคงในเรื่องการเงิน
ค่ะ
แล้วจะบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยนะในเดือนนี้ก็ยังคงดีอยู่เดือนนี้เป็นเดือนการเงินซึ่งคุณพึกอาจจะได้เงินหรืออาจจะเสียเงินในเดือนนี้แต่พิมพ์มองว่าเป็นในเรื่องของการได้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดาวอาทิตย์มาอยู่ร่วมด้วยเป็นหนึ่งแปดคู่นี้จะเป็นคู่แห่งความสำเร็จ
อืม
หนึ่งแปดเป็นเลขมหาจักรพรรดิด้วยส่งผลให้การเงินคุณมีการต่อยอดที่ดีมากๆนะถ้าคุณรู้จักบริหารดีแล้วรู้จักทำงานต่อยอดไปในเรื่องการเงินมากๆ
อืม ค่ะ อืม
อืมแต่ไพ่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเดือนนี้คุณพึกคุณจะได้เงินจากการทำงานล้วนๆอืมนะคะ
โอเคค่ะ แล้วความรักของคนลัคนาราศีพฤษภล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ความรักได้นี่เลยค่ะ <laughs> Judgment
เม้นนะคะ
ความรักได้ Judgment เลยนะ
ค่ะ
แล้วไปอยู่รวมกับดาวเกตด้วยนะดาวเจ้าเรือนปัตตานิเนี่ยแล้วก็ The Emperor ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ราชาในราชา
ค่ะ
ความรักคือดาวอังคารดาวอังคารตอนนี้ไปอยู่ในเรือนลาภะคุณมีลาภผลกับคนรัก
อือฮึ
แล้วเจ้าเรือนลาภะนี่มีดาวเกตกุมอยู่ด้วยเก้าสามอยู่ในเรือนลาภะส่งผลให้เกตไปอยู่ในเรือนลาภะ
อืม ค่ะ
ทำให้ตัวคุณมีลาภผลกับคนรักไม่ว่าตอนนี้อะไรก็แล้วแต่ในเรื่องความรักรู้สึกว่าคุณมีความสบายใจ
อืม อืม
คุณควบคุมได้ The Emperor คุณควบคุมคนรักของคุณได้ในช่วงเวลานี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ซุกซนเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมเขาจะนิ่งๆเนิบๆเขาจะไม่ซุกซนเขาจะเชื่อฟังคุณตลอดในช่วงเวลานี้ตอนนี้จัง
คำไหนคำนั้นนะ
จังหวะดีแล้วค่ะคุณอ้อยจังหวะดีแล้วค่ะคุณ
<laughs>
<laughs> ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยค่ะตอนนี้
เหรอคะ อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ใช่แล้วสำหรับคนโสด
อืม
ก็จะมีคนดีๆเข้ามาเพราะปัตตนิลาภะคือได้คนดีเข้ามา
อืม อ
อืมืเพราะฉะนั้นในเรื่องความรักเป็นเรื่องที่คุณไม่ค่อยทุกข์ใจเท่าไหร่ในเดือนนี้
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วผลสรุปโดยรวมเป็นไงคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
บทสรุปในเดือนหน้า
ค่ะ
คุณเป็น The Sun ค่ะ
ว้าย
The Sun มาขึ้นในเดือนหน้านะคุณน้อย ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนการเงินที่เก็บเกี่ยวให้ได้เยอะๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เก้าดาบค่ะแต่คุณน่ะ
ค่ะ
บอกแล้วไงว่าดื้อมากแล้วคิดมาก คือยังมี
ยังคิดอยู่ ยังคิดอยู่
ยังมีภาวะจิตตกอยู่เพราะอะไร เพราะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนเนี่ยเดินถอยหลัง
ค่ะ อืม
เขาอ่อนกำลังลง เขาเลยจิตตก เหมือนบางสิ่งบางอย่าง
อืม
คือแล้วศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริด้วย
ค่ะ
ทำให้ตัวเขานี่มีบางสิ่งบางอย่างที่ย้อนคิดกลับไป
อ่า
ไม่ต้องไปคิดแล้วไอ้สิ่งที่มันผ่านมาน่ะให้มันผ่านไปวันนี้เราอยู่กับวันนี้ให้ดีที่สุด
อือฮึ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด การงานคุณมันหนักนะ มันหนักมันเหนื่อย เอาเวลาเอาสมองไปคิดในเรื่องการงานพอจบ
ค่ะ
การเงินคุณมีความมั่นคง ถึงแม้ว่ารายจ่ายเยอะแต่คุณก็มีจ่ายนะเดือนหน้าคุณเป็นเดอะซัน
อืม
ไม่ต้องไปคิดแล้วใบนี้เนี่ย
ค่ะ อืม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขยายความให้หน่อย
อืม ค่ะ
คิด คิดอะไรนักหนาคะ คิดแล้วจะเป็นยังไงคะ ขอขยายความให้หนึ่งใบนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อัศวินดาบค่ะ
ค่ะตัดสินใจเลยค่ะ
เห็นไหม ค่ะ ไม่ต้องคิดแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในหัวหรือมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณในเวลานี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เตือนว่าให้คุณน่ะตัดสินใจเลยแล้วไปเลย
ไปต่อเลยค่ะ
ไปต่อเลยอย่าได้ช้า
อย่ามัวแต่จมอยู่กับที่เดิมๆ
ใช่อย่าช้าด้วยเนี่ยอัศวินเนี่ยเหินม้าขึ้นไปเลยอ่ะ
อืม อืม <laughs> มาไม่ได้วิ่งธรรมดานะ
เออ
เหินทำท่าเหินด้วยนะอืม
เหินเลยใช่ เพราะฉะนั้นไพ่เตือนว่าอย่าช้า อย่าคิดนาน
อืม
จงก้าวต่อไปเนี่ยควบแล้วไปต่อเลย เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น้ำขึ้นให้รีบตัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ใช่ไปตักแต่น้ำทำงานด้วย เพราะงานคุณหนักจริงๆนะแล้วซึ่งเดือนหน้าคุณเป็นเดอะซันเลย
อืม <laughs> ค่ะ
ความรักไม่ต้องไปคิดมาก เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะ
ลูกไก่ในกำมือ
ใช่ กุมไว้ได้ทุกอย่างนะคะ
อืม โอเค
อืม
เราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณพิมพ์คะ เป็นไงคะ ช่วงกักตัวนี้ คุณโอเคใช่ไหมคะ
กินตลอดเลยค่ะคุณ <laughs> อืม
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะ คือตอนนี้เสียงเข้าหูเยอะมาก คือช่วงกักตัวนี้ทำอาหารกินกันที่บ้านเยอะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
กินเยอะมาก ท้องผูกมาก
ใช
ท้องอืดมาก
่ ใช่
อ้วนมาก
ก็มีกิจกรรมในครอบครัวสิคะอืมค่ะ
ค่ะเยอะมากตอนนี้อ้อยก็เลยจะบอกว่าที่อ้อยจัดโปรโมชั่น Slimme ซื้อหนึ่งแถมสอง
ค่ะ
อันนี้เนี่ย นอกจากคุณจะดีท็อกซ์ร่างกายแล้ว
ค่ะ
ลำไส้ต่างๆ ดีท็อกซ์ทั้งตับทั้งไตทั้งเส้นโลหิต กระแสเลือดทั้งหลายแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนที่เป็นท้องผูกอะค่ะ ตอนนี้คนท้องผูกทักเข้ามาเยอะมาก
เยอะมากอืม
คนที่เป็นท้องผูกทานได้ไหม จะบีบลำไส้ไหม อ้อยจะบอกว่าไม่เลยค่ะ
ค่ะ
คุณพิมพ์จะทราบดี
ใช
สลิมมีจะเป็นดีท็อกซ์ที่จะทำให้คุณปรับระบบการเผาผลาญระบบการขับถ่ายของคุณให้เป็นแบบวิถีธรรมชาติค่ะ
่ ค่ะ
จะเป็นการเพิ่มไฟเบอร์เข้าไป ในลำไส้ของคนเรา
ค่ะ
มันจะเป็นท่อเล็กๆ ปุ่มเล็กๆเต็มไปหมดเลย เขาจะค่อยๆดึงออกมาให้คุณค่ะ
ค่ะ
จะมี สิบห้า อย่างนี้คุณลองฟังดูนะคะ สามถึงห้า อย่างถ้าคุณมีบ้างแล้วเนี่ย อ้อยขอแนะนำให้คุณดีท็อกซ์ลำไส้โดยด่วนเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ก็จะมีถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามีการ ร่างกายเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงเสื่องซึมนะคะ สองรู้สึกปวดหัวมึนๆหรือบางทีก็ถึงขั้นปวดหัวไมเกรนเลยสามภูมิต้านทานโรคต่ำเป็นไข้หวัดง่าย สี่ลมหายใจมีกลิ่นเหม็น ห้าเป็นโรคภูมิแพ้บ่อยๆหกระบบขับถ่ายมีปัญหาอาจจะท้องเสียท้องผูก เจ็ดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามข้อต่างๆแปดนอนหลับยากตื่นนอนก็รู้สึกพักผ่อนไม่เพียงพอเก้ามีกลิ่นปากและก็เป็นแผลในช่องปากบ่อยๆ สิบอารมณ์แปรปรวนง่ายสิบเอ็ดผิวแห้งกร้านหมองคล้ำซึ่งทำให้เกิดริ้วรอยง่ายสิบสองมีปัญหาเรื่องระบบการย่อยอาหารจุกเสียดแน่นท้อง สิบสามน้ำหนักขึ้นหรือน้ำหนักเกินมีอาการโรคอ้วนสิบสี่ความรู้สึกเหมือนสมองไม่ปลอดโปร่งความจำสั้นคิดอะไรไม่ค่อยออกสิบห้าสมรรถภาพทางเพศเสื่อมไม่มีอารมณ์ทางเพศ
ค่ะ
ถ้ามีสามในห้าข้อนี้
ค่ะ
นี่คือสัญญาณจากร่างกายคุณบอกคุณแล้วค่ะว่าร่างกายของคุณเริ่มไม่สะอาดเพียงพอแล้ว
อืม
เราต้องเตรียมลำไส้ของเราเพื่อที่จะเตรีย่มต้อนรับสารอาหารที่เราทานเข้าไปให้ดูดซึมพลังสารอาหารดีๆเข้าไป
ใช ค่ะ ค่ะ
บางคนทานวิตามินเสียเงินตั้งเยอะตั้งแยะ แต่มันดูดซึมเข้าไปไม่ได้เพราะว่าลำไส้สกปรก
อืม เสียดายนะ
เสียดายแล้วในนี้เนี่ยนอกจากจะทำความสะอาดลำไส้แล้วแล้วก็มันจะมีวิตามินเสริมข้างในอีกยี่สิบเอ็ดชนิดค่ะที่เป็นธรรมชาติทั้งหมดไม่มีสารเคมีใดๆเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้อยทานเองเห็นผลกับตัวเองค่ะ
ค่ะ
อยากให้คุณแข็งแรงเหมือนอ้อยแล้วก็มีภูมิต้านทานโรคที่ดีไม่ท้องผูกสบายทั้งท้องสบายทั้งกายสบายทั้งใจ
อืม ค่ะ
แล้วก็อ้อยขอบคุณมากๆสำหรับการตอบรับที่ดีมากๆ
ค่ะ
คุณพิมพ์ก็ช่วยช่วยขายแทบไม่หวั่นไม่ไหว
เต็มที่ค่ะ
<laughs> เสียงตอบรับดีมากค่ะทำให้ที่อ้อยให้โปรโมชั่นไปหนึ่งแถมสอง
ค่ะ ค่ะ
ก็กำลังจะหมดในไม่ช้าอ้อยคาดว่าจะให้อีกเดือนนี้เป็นอีกอีกเดือนหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าก็พอสมควรแล้ว
ใช
นะคะถ้าเกิดว่าใครยังสนใจใครที่ยังตัดสินใจอยู่แล้วยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อหรือว่าสั่งซื้อเนี่ยอ้อยขอแนะนำให้รีบนิดนึงค่ะเพราะว่าราคานี้อ้อยเป็นราคาหน้าแลบจริงๆค่ะเป็นโปรโต้โควิดแล้วไม่ใช่แค่โควิดอย่างเดียวตอนนี้อาการพวกนี้มันจะนำพาไปสู่เช่นเป็นเบาหวานเป็นมะเร็งเป็นความดัน
่
เป็นกล้ามเนื้อโรคหัวใจโรคอะไรหลายๆอย่างค่ะถ้าในเมื่อร่างกายเรามีการส่งสัญญาณมาแล้วว่ามันเริ่มมีอะไรไม่ดีแล้วเนี่ยเราต้องรีบตัดไฟแต่ต้นลม
ใช่ ติดต่อยังไงคะคุณอ้อย
ติดต่อที่ at slimmethailand ค่ะ
ค่ะ
นะคะ at ก่อนแล้วก็ slimmethailand หรือว่าข้างล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ตามนี้ได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครจดไม่ทันหรือไงถ่ายรูปแคปหน้าจอเลยแล้วก็ตามนี้เลยจะมี ไอ้สแกน คิว อาร์ code ได้เลย
ค่ะ
นะคะก็ยังให้โปรนี้อยู่จนกว่าจะหมดซึ่งใกล้จะหมดเต็มทีแล้วค่ะ
ค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมสอง เก้าร้อยเก้าสิบบาทได้สามกล่องเลย
ใช่
นะคะแล้วก็ราคาค่าขนส่งหกสิบบาท ทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
นะคะเราสองคนก็ นำพาสิ่งดีๆส่งให้คุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ